คุณนัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนัท
สวัสดีค่ะ โอ้เหรอคะ
วิญญาณคุณพ่อเฮี้ยน อันนี้เป็นเรื่องประสบการณ์ที่เกิดกั่บคุณนัทเองเลยไหมคะ
อา ใช ใช่ค่ะก็คือตอนที่เราเริ่มจำความได้เนี่ยประมาณสัก6-7ขวบอะเด็กๆเราก็จะเล่นวิ่งวิ่งเล่นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบจะสังเกตว่ารูปของป๊าป๊าเราอะจะหล่นบ่อยมากคือแขวนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีเหตุอะไรก็จะตกแตกกระจกแตกก็ต้องไปใส่กรอบใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
บ่อยตลอด อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มจำความได้ที่เราถามที่บ้านเนี่ยเขาก็เลยเห็นว่าเราเริ่มโตก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อย้อนไปเมื่อตอนเรา2ขวบอะค่ะ
อืม
คุณพ่อเราอะก็คือเสียชีวิตเนื่องจาก หัวใจวายก็คือเขาเรียกว่าเสียโดยกระทันหันนะคะแต่ตอนที่เสียเนี่ยไปเสียที่ต่างจังหวัดที่จันทบุรี
อืม ค่ะ
ก็คือได้เจอคุณแม่แหละว่าเดี๋ยวจะไปโรงเจนะจะไปแบบถือศีลกินเจอยู่ที่โรงเจที่จันทบุรี
อืม
แต่พอไปได้แค่ข้ามคืนเหมือนตอนเย็นเจอกันอะพอรุ่งเช้าก็คือเสียชีวิตเลย
อื
อืม
ม
คือไปแบบกระทันหันนะที่บ้านก็ช็อกเหมือนกันเนาะว่าเอ้ยแบบอยู่ดีก็ หัวใจวายแล้วเหมือนเขาเสียชีวิตตอนเช้ารุ่งเช้าเพราะว่าคนที่มาเจอก็คือบอกว่าตัวยังอุ่นๆอยู่
ค่ะ
อืม
คราวนี้ก็คือสมัยก่อนเมื่อย้อนไปเมื่อ30ปีที่แล้วเนี่ยคือจริงๆพื้นเพอยู่นนทบุรี
ครับ
ค่ะ
จะไปที่จันทบุรีก็ไม่ได้ใกล้อะค่ะก็ต้องใช้เวลานานนะเนาะก็กว่าจะหารถหาอะไรไปได้อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างลำบาก
อืม
ครับ
ก็กว่าจะไปถึงเนี่ยทำให้ผิดเนี่ยเหมือนตั้งศพไปแล้ว1คืนนะคะคือคืนแรกเนี่ยที่ญาติทางนั้นเล่าให้ฟังเหมือนแบบว่าเขาก็ไปก่อนนะเนาะแล้วเขาก็เหมือนพูดว่าทางเราอะไปไม่ทันหรอกเขาไม่มาหรอกมันไกล
ค่ะ อืม
ไปลำบากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพูดในงานนะคะพอพูดแค่เนี้ยปุ๊บรูปอะค่ะที่ตั้งอยู่ในงานศพหล่นมาแตกปุ๊บแล้วพระเวลาสวดจะมีหน้าต่างข้างหลังถูกไหมคะ
ค่ะ
ที่พระเขาจะนั่ง หน้าต่างอะค่ะไล่ปิดตั้งแต่บานที่1ยันบานสุดท้ายอะค่ะโดยที่ไม่มีลม
เหมือนในหนังอะ
อืม
ปัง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 
คุณนัท เออ
ใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะอันนี้คือทางญาติที่เขาเล่าให้ฟังแล้วจนกระทั่งคนที่เขาพูดต้องไปขอขมาอันนี้คือที่มาของเรื่องทำไมลูกชอบตกเวลาเขาไม่พอใจอะลูกจะแบบ ตกมาตลอดกระจกแตกอะไรประมาณนี้
ค่ะ
คราวนี้ที่บ้านก็ไปตามไปทันคืนวันที่2แต่พอไปถึงก็ค่ำแล้ว
อืม
ก็ไปที่โรงเจแบบเหมือนโรงเจกับวัดก็อยู่ใกล้ๆกันอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ก็คือเราก็อาจจะต้องไปพักที่โรงเจนั้นก่อนนะเนาะพอไปถึงแต่ก่อนที่พักมันก็ลำบากพอไปถึงเนี่ยก็มีญาติทางเรา2คนแล้วก็คุณแม่ไปถึงโรงเจปิดแล้วอ่ะแบบสมัยก่อนเนี่ยโรงเจที่เขากุญแจที่คล้องมันจะใหญ่มาก
อืม
มันล็อกแน่นนะแบบสมัยก่อนอ่ะ แล้วทีเนี้ยเราก็เอาเข้าไม่ได้แล้วอ่ะไม่รู้จะไปพักที่ไหนก็กำลังจะกลับทันใดเดี๋ยวนะคะไฟกระพริบแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอ
อืม
ทำไมอะทำไมอะ
เดี๋ยวไฟกระพริบแป๊บนึงค่ะ
แล้วปกติมันกระพริบไหมอะ
ก็ไม่ค่อยค่ะแต่จะบอก
เฮ้ยคุณ
ขออนุญาตเล่าเรื่องป๊านะ
เอ
<chuckles> หนูไม่ได้บอกเขา
อ ป๊าขออนุญาตหน่อยนะป๊า
หนูบอก เล่าเรื่องป๊า <chuckles> ขออนุญาตเล่าเรื่องป๊านะอะไรอย่างเงี้ยป๊าได้แบบ
โอ้แสดงว่า ป๊าห่วงคุณมากเลยเนี่ย
หนูก็ไม่รู้ยังไง ใช่ค่ะทีนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บก็ ก็คือกุญแจค่ะที่มันล็อกอยู่ค่ะมันก็หลุดแต่ก่อนที่จะหลุดเหมือนได้กลิ่นอ่ะมีกลิ่นแล้วกุญแจมันหลุดออกมาโดยที่แบบงงมากว่ามันไม่น่าจะหลุดเองได้ก็เลยสามารถเข้าไปในโรงเจแล้วก็เหมือนไปนอนพักอยู่ในนั้นได้ค่ะก็ไปถึงก็ทำพิธีเสร็จตอนนั้นเราไปด้วยอะค่ะตอนนั้นเราเด็กมาก2 ขวบพระที่เจอเราอะก็บอกว่าอุ๊ยเขาห่วงเรามากแบบห่วงลูกมาก เอาสายสิญจน์ไปคอเอาสายสิญจน์เป็นกำแบบกำมือเลยนะคะ
อืม
ให้ใส่ที่คออันนึงแล้วก็ที่แขนขวาแขนซ้ายก็คือหนาหนามากอ่ะคือดึงไม่ออกอ่ะประมาณนี้ค่ะเขาบอกว่าอย่าถอดก็คือเขาห่วงมากกลัวเราจะแบบเรายังเด็กอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เหตุการณ์ก็ผ่านไปจนทำพิธีเสร็จสมัยก่อนเราก็ไม่รู้เนาะเขาก็จะเหมือนบอกว่าให้เชิญวิญญาณกลับบ้าน
อืม
บอกว่าตามมานะอะไรเงี้ยบอกเป็นระยะระยะแต่ก่อนเขาจะนิยมเนาะว่าให้บอกกลับบ้านอะไรประมาณเนี้ย
อืม ต้องบอกอะเลี้ยวซ้ายแล้วนะเอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เป็นระยะระยะเลยตั้งแต่
มีประสบการณ์ไง <chuckles>
จันทบุรีอ่ะก็บอกมาตลอดคือคุณแม่เขาก็ทำตามสิ่งที่คนโบราณเขาบอกก็บอกก็ไม่ได้คิดอะไรแต่กลายเป็นว่าก็มาจริงๆเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย7
อืม
คืนติดต่อกันเนี่ย หมาหอนทุกคืนในซอยบ้านหลัง
อืม
อืม
เที่ยงคืนปุ๊บมาเลยค่ะหมาก็หอนมาละและบ้านเนี่ยตอนนั้นนะเปิดไฟเช้าแบบเปิดชั้นล่างชั้นบนคือต้องเปิดไฟไว้ตลอดเลยคืออยู่ไม่ได้
อืม
อืม
ต้องเปิดไว้ตลอดเราในฐานะที่เป็นลูกอะค่ะตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องอยู่เรา2 ขวบเนี่ยอันนี้คือคุณแม่คุณยายเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
พอหลังเที่ยงคืนปุ๊บเราจะมีอาการร้องไห้หนักมากร้องไห้แบบเอาเรื่องร้องไห้เหมือนคนจะเป็นจะตายร้องไห้แบบไม่สบาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะพูดว่าแม่แม่แบบป๊ามาแล้วป๊ามาแล้วอย่างเงี้ยก็จะ
อืม
อืม
บอกแบบนี้ที่บ้านแล้วก็จะโน้มตัวแบบว่าให้เอาลงไปข้างล่าง
อืม
ให้อุ้มลงไปข้างล่าง ป๊ามาแล้วป๊าก็จะอยู่วนเวียนอย่างเงี้ย7 คืนเต็มๆคืนแรก2 คืนแรกก็ไม่ถอดสายสิญจน์นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะร้องจนเหมือนเราไม่สบายวันที่3แม่ก็พาไปหาหมอ
อืม
ว่าลูกเป็นอะไรทำไมร้องหนักขนาดนี้ไม่สบายหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เขาก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร คือไปตรวจกลางวันเล่นปกติเหมือนเด็กปกติเลยแต่พอกลางคืนหลังเที่ยงคืนปุ๊บเป็นอย่างเงี้ยจนแบบตี
อืม
2ตี 3อ่ะจนกระทั่งก็ ที่บ้านก็ไม่ได้นอนกันนะคะจนกระทั่งคุณยายทวดเนี่ยไปอ่านหนังสือนิตยสารเล่มในสมัยก่อนเขาก็จะมีบอกว่า วิหมาเห่า <laughs> วิธีการทำให้ ดวงวิญญาณอะไปผุดไปเกิดเขาใช้คำนี้ค่ะ
อืม
อืม
คุณยายทวดเขาไปอ่านเขาก็เลยทำพิธีแต่นั้นนะเราจำไม่ได้ว่าพิธีเนี้ยทำยังไงบ้างแต่จะมีบทสวดมีคำกล่าวมีอะไรแล้วก็แต่ก็มีพระสงฆ์มีแบบเหมือนต้องถวายสังฆทานแล้วก็มีคำพูดอะค่ะว่าให้ไปผุดไปเกิดอะไรประมาณเนี้ยคือโชคดีที่ว่าเหมือนมาแบบอยู่ครบ7วันพอดีเราก็ไม่รู้ว่าโดยวิญญาณดวงวิญญาณที่ทราบเนาะ3วัน7วันเนาะที่เราเคยได้ยินอะก็
อืม อืม
เขาอาจจะไปแล้วอะไรเงี้ยแต่หลังจากนั้นก็เราก็กลับมาปกติค่ะหลังจากค้นคืนที่7เนี่ยเราก็ไม่ได้มีอาการแบบนั้นแล้ว
อืม
ก็กลับมาใช้ชีวิตปกติจนก็เรื่องราวก็ผ่านมาจนที่เล่าให้ฟังค่ะว่าเอ๊ะทำไมถึงเราถึงกลับไปถามว่า สมัยก่อนเด็กๆอะมันเกิดเหตุอะไรหรอ ทำไมถึงลูกปลาชอบหล่นตลอดเลยหล่นมาแตกแต่เราไม่เคยโดนตัวเราเลยนะแบบ
อืม
อืม
เดี๋ยวก็แบบหล่นมาแตกเราวิ่งวิ่งอ้าวหล่นมาอีกแล้วเงี้ยแล้วเหตุการณ์ที่หล่นคือก็ต้องบอกว่าป๊าเนี่ยเสียไปตอนคุณแม่ยังสาวก็ยังแบบมีคนมาจีบ
ค่ะ
อ
แม่ใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ืม
อืมอืม
ก็จะเป็นเวอร์นั้นว่าแบบมาจีบมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็แบบมาคุยด้วย
อืม
มาทักทายมาอะไรก็จะมีอาการรูปหล่นไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาเคยเอารูปวางไว้ตรงใต้บันไดไม่ใช่ใต้บันไดแบบเหมือนทางเดินขึ้นบันไดอย่างเงี้ยเคยแขวนไว้แล้วบางทีเราลงมาเข้าห้องน้ำเราก็จะเด็กเราก็เหมือนป๊ามองเว้ยคือแบบความรู้สึกเด็กอะเหมือนมี
ค่ะ อืม
อืม
คนแบบเหมือนมองขึ้นมองลงอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบเอาออกเถอะก็คือต้องไม่แขวนนะคะก็คือเอาไปเก็บ <laughs> ต้องเก็บไปหลังตู้แขวนไม่ได้เพราะแบบมันไม่สบายใจ
อืม ครับ
แล้วก็ที่พีคมากๆคือตอนนั้นเราจำได้เราอยู่ประมาณม.ต้นนะคะม.1 ม.2
ค่ะ
ก็มีแบบมีคนมาจีบแม่เราอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบเหมือนเขาก็ตามมาที่บ้านนะเนาะมารู้จักมากินข้าวอะไรเงี้ย พอมาถึงปุ๊บเขาก็พอกินข้าวอะไรเงี้ยเขาก็ไปเข้าห้องน้ำเขาก็แบบเป็นผู้ชายก็ยืนฉี่ห้องน้ำแล้วก็อยู่ดีๆเราก็ได้ยินเสียงล้มปึ้งแบบดังมากแบบดังตกใจแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหมือนเสียงอะไรอะไรเงี้ยเขาก็ออกมาจากห้องน้ำประตูห้องน้ำแบบบุกไปเลยอะค่ะเพราะว่าเขาล้มไงเขาออกมาเขาก็หน้าตื่นมากเลยเขาบอกว่า เขาเห็นผู้ชายแบบรูปพรรณสันฐานคือใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวพับแขนเสื้อ
ค่ะ
เป็นคนจีนหน้าตาจีนๆผมดำมองแบบใช้คำบอกว่ามึงอย่ามาที่นี่อีกนะใช้คำนี้
อืม
เป็นหน้าเขาเลยอะค่ะแล้วแต่การบรรยายเขามันรูปพรรณมันใช่การที่เขาล้มเพราะว่าโดนดึงหลังโดนดึงเหมือนกระชากข้างหลังอะจนเขาล้มจนประตูพังไปเลยค่ะประตูมันบุกเข้าไปอะต้องไปเปลี่ยนประตูอะซึ่งแบบก็แรงเนาะแล้วเขาก็ไม่มาอีกเลยจริงๆเขาก็แบบ
อืม อืม
หน้าตาตื่นแล้วเขาก็เผ่นออกไปเลยหลังจากนั้นก็อีกประมาณ2ปีเนาะเขาก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุแต่เราก็ไม่ได้อาจจะไม่เกี่ยวกับเราเนาะแต่คนนี้ก็เสียชีวิตจริงๆ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนขนาดเมื่อตอนนั้นเรา2 ขวบอะแต่เราเหตุการณ์เนี้ยมัน10 กว่าปีแล้วอะเหมือนเขาก็แบบยังอยู่อะยังไม่ไปผุดไปเกิดอะยังวนเวียนประมาณเนี้ยหรือแบบบางทีเราไม่ได้อยู่บ้านเนาะก็จะมีคนเห็นเหมือนแบบอ้าวมีคนอยู่บ้านแบบเห็นเป็น
อืม อืม
อืม
ผู้ชายยืนแล้วก็อยู่แต่จริงๆเราไม่ได้อยู่บ้านกันแต่เขาก็จะเหมือนมี รูปพรรณสันฐานเขาจะเอาก็จะประมาณ40เนี่ยใส่เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยบรรยายด้วยความใกล้เคียงแล้วก็ย้อนไปเวลาใกล้ๆครบวันตายของเขาอะเนาะ
ค่ะ
เราก็จะฝันเห็นเหมือนเป็นผู้ชายคนนึงอุ้มเด็กอยู่แล้วเราเอ้ยนี่มันเรานี่หว่า
อืม
ถึงวันที่ต้องทำบุญให้เขาอะเหมือนเขามาให้เราเห็นแบบ
อืม
อืม
ฝันอย่างเงี้ยเคยฝันอีก 2-3 ครั้งในรอบนึงแล้วก็อ๋อโอเคแบบบางทีเราลืมไงเราก็โอเคป๊าป๊าเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นเรื่องราวว่า เรื่องวิญญาณเรื่องโลกหลังความตายเนี่ยมันก็มีจริงอะแล้วเราก็คือเกิดกับครอบครัวเราที่เราก็ประสบมา
อืม
เนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องราวที่เล่าสู่กันฟังเนาะเกี่ยวกับความห่วงหาอะไรอาวรณ์แล้วก็การที่เขาไปโดยที่เขายังห่วงอะเขาไม่
อืม
อืมเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเนาะ
ห่วงอะเขาไม่พร้อมที่จะไป
อืม
ใช่ใช่ก็คือยัง
คุณนัทเป็นลูกคนเดียวไหมคะ
สองคนค่ะเป็นคนโตค่ะแล้วก็มีน้องชายขวบกำลัง
อย่างนี้นอกจากคุณนัทเองน้องชายได้เจออะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
เออ
ไม่มีค่ะแต่ว่าเท่าที่คุณแม่เล่าก็คือเขาอะผูกพันกับเรามากเหมือนเขารักเรามากแบบโหแบบ
อืม อืม อืมอืมแล้วคุณแม่ทุกวันนี้คุณแม่ได้แบบว่ามี
ใช่
มีแฟนใหม่ป่ะ
เออ
ไม่มีค่ะไม่มี
อืม
อืมอืม
แสดงว่า
ใช่
เท่าที่เราได้คุยกับคุณแม่คือคุณพ่อเป็นคนแบบห่วงคุณแม่มากเลยใช่ไหม่
ใช ใช่คือใครมาก็กระเจอหมดอะค่ะถ้าถามว่านะที่เราจำความได้อะที่เราแบบเรานึกเอ้ยอันนี้ก็แบบอะไรอะไรเงี้
อืมอืม
แต่มุม
ย
แล้วอย่าง
ผมมองว่าเป็นการปกป้องครอบครัว
ค่ะ อืม
เนาะเป็นการปกป้องครอบครัวแล้วก็ดูแลสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาไง
อืมมีส่วน
เขารักเขาหวงแหน
ใช
อืม่
แล้วอย่างคนที่มาจีบที่บอกว่าล้มลงไปในห้องน้ำอะค่ะคือเขาเป็นคนไม่ดีเหรอคะถึงทำไมคุณพ่อถึงแบบ
คือก็เขาอาจจะแบบดูทรงแล้วอาจจะไม่ดีอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังของเขาเป็นยังไงอะเนาะแต่ว่า
ค่ะ
ก็แต่จริงๆก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกค่ะ
โอ้
ใช
ก็ยัง
ขอบคุณคุณนัท
่
ห่วงนะ
มากเลยนะที่เอาเรื่องนี้มาแชร์กันนะคะเพราะว่า
ใช่
เรื่องของแบบ <tsk> เรื่องของคนในครอบครัวบางทีก็เซนซิทีฟเหมือนกัน
ใช่ขอบคุณที่แชร์ประสบการณ์เนาะอื
ใช่ sensitive sensitive
อื
แต่ว่าเป็น
ม
ม
แฟนคลับอังคารคลุมโปงค่ะก็เลยแบบอยากแชร์
เออ
sharing จริงก็คิดหนักเหมือนกันนะว่าจะเล่าดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกคิดว่าไม่เป็นไรก็แลกเปลี่ยนแล้วเราว่านะตอนนี้คุณพ่อก็คงจะป๊าป๊าก็คงจะแบบไปในภพภูมิอื่นแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้อง ครับ ครับ
อังคารคลุมโปง